สถานการณ์น้ำท่วมนะคะในตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อวานนี้ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ใจกลางเมืองเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่ายังคงเหลือสภาพดินโคลนที่ถูกกระแสน้ำพัดมาทับถมผิวการจราจรค่ะโดยเฉพาะถนนเลียบแม่น้ำปิงทั้งบริเวณตลาดเมืองใหม่ตลาดวโรรสถนนท่าแพแล้วก็ถนนเจริญประเทศแล้วก็ถนนช้างคลานนะคะซึ่งจะมีการปิดการจราจรแล้วในบางช่วงล่าสุดค่ะเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะก็ได้จัดรถน้ำฉีดล้างดินโคลนค่ะออกจากผิวการจราจรพบว่าหลังน้ำลดเนี่ยตามจุดต่างๆริมถนนหลายแห่งค่ะประชาชนตามอาคารบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าต่างๆเนี่ยก็นำขยะนะคะที่เสียหายจากน้ำท่วมค่ะมาวางกองริมถนนเป็นจำนวนมากหลายจุดเลยเจ้าหน้าที่พร้อมรถขยะค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ออกจัดเก็บขยะริมถนนนะคะโดยเฉพาะย่านตลาดวโรรสหลังเพื่อฟื้นฟูสภาพความเสียหายค่ะลดความเสี่ยงต่อการเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคส่วนขยะที่เป็นกระสอบทรายนะคะยังคงค้างตามถนนเลียบแม่น้ำปิงค่ะเจ้าหน้าที่ก็เตรียมใช้เครื่องจักรเข้าทำการขนย้ายเนื่องจากมีกระสอบทรายน้ำค่อนข้างหนักมากและบางจุดเนี่ยประชาชนก็ขอให้คงไว้เพื่อเป็นแนวป้องกันพื้นที่ไว้ก่อนเนื่องจากยังไม่มั่นใจในสถานการณ์น้ำจนกว่าจะหมดฤดูฝนค่ะ สำหรับการทำความสะอาดบ้านเรือนของประชาชนผู้ประสบภัยนะคะอย่างมากเลยก็เพราะบางพื้นที่เนี่ยน้ำไม่ไหลค่ะแล้วก็น้ำไหลอ่อนเนื่องจากโรงผลิตน้ำประปาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกรมการทหารช่างนะคะติดตั้งระบบประปาสนามค่ะบริเวณริมคูเมืองเชียงใหม่ดูดน้ำจากคูเมืองมาผลิตน้ำประปาสะอาดปลอดภัยได้เฉลี่ยนะคะ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงให้ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้มารับน้ำฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะคะในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอสารภีตามนโยบายเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะของจังหวัดเชียงใหม่ มีการระดมเจ้าหน้าที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะระดมเจ้าหน้าที่ ช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยในเขตอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมและก็อำเภอสารภีเน้นเข้าช่วยเหลือทำความสะอาดสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวัดโรงเรียนและก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นต้นนะคะทางนี้ค่ะโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยก็จะช่วยหมุนเวียนเจ้าหน้าที่ในแต่ละอำเภอเข้าไปช่วยเหลือในทุกตำบลที่ประสบอุทกภัยค่ะจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
คือตอนนี้เรามีภาพจากหน่วยทหารต่างๆที่เขาลงพื้นที่ ไปช่วยเหลือฟื้นฟูเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยหลายๆจุดโดยเฉพาะภาคเหนือนะฮะ
ค่ะ
น้ำก็ลงกันเกือบหมดแล้วล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือหรือว่ากำลังพล นะฮะก็เข้าไปประจำพื้นที่เพื่อเข้าไปฟื้นฟูไล่เลียงกันไปนะฮะท่านผู้ชมฮะ